สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูศรีสุดาคณะศิริวงศ์นะคะกับการเรียนรายวิชาสังคมศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะสำหรับการพบกันของเราในครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งที่สิบสี่แล้วนะคะขอให้เรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ตอบคำถามของครูท้ายคลิปด้วยนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมคงทราบว่ามันมีเหตุการณ์อาชญากรรมเยอะแยะมากมายไปหมด วันนี้เนี่ยเราจัดอันดับให้เป็นอันดับสองของอาชญากรรมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต้องยอมรับครับว่าตลอดปีที่ผ่านมาถึงแม้ตำรวจเขาจะบอกว่าสถิติอาชญากรรมจะลดลงซึ่งก็ดีแล้วล่ะครับ
ค่ะ อืม
แต่รอบปีที่ผ่านมาอาชญากรรมทางเพศโดยเฉพาะเรื่องของการข่มขืนกระทำชำเราแล้วฆ่าปิดปากเกิดขึ้นมากเหลือเกิน
ค่ะ
จนกระทั่งตลอดปีที่ผ่านมาถึงเกิดกระแสเนี่ยนะครับว่าข่มขืนเท่ากับประหารติดตามข่าวเด่นอาชญากรรมประจำปีอันดับสองวันนี้ครับ
ช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาได้มีคดีที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงทางเพศหลายสิบคดีแต่คดีที่ได้รับความสนใจและเป็นกระแสฉุดความคิดให้คนในสังคมคงหนีไม่พ้นการข่มขืนแล้วฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ยี่สิบแปด มกราคมที่บ้านนาพัทลุงสี่โจร่วมกันลุมโทรมสาว สิบเก้า ก่อนใช้ก้อนหินทุบหัวแทงซ้ำและจับโยนลงเหว ทั้งทำร้ายฝ่ายชายซึ่งเป็นคู่อริของสี่อาชญากรรมวัยรุ่นถูกทำร้ายร่างกายมัดมือมัดเท้าจะให้ดูเหตุการณ์การร่วมรักระหว่างอริร้ายที่ทำร้ายแฟนสาวอยู่จนเสร็จก่อนที่จะมีมือยิงหนึ่งในสี่โจปิดชีวิตนายภาสกรคงสวัสดิ์ดับกลางป่าแล้วขุดหลุมฝังอย่างเลือดเย็นเหตุการณ์นี้มีเข็มทิศในการจับกุมจากการที่หญิงวัย สิบเก้า ปีถูกโยนลงเหวแล้วรอดอย่างปาฏิหาริย์ทำให้ตำรวจพัทลุงไล่ล่าคนร้ายจนสุดท้ายมีการจับกุมตัวได้ทั้งหมดนายนพพรทองเอียดหรือคิวฆาตกรมือโหดอายุ สิบเก้า ปีพร้อมพวกถูกนำมาแถลงข่าวพร้อมกับรอยยิ้มที่เล่าถึงเหตุการณ์อย่างภาคภูมิใจทำให้เกิดกระแสต่อต้านจากสังคม
แต่ว่ารับสารภาพเป็นคนยิง
ครับ
ยิงกี่นัด
ผมยิงนัดหนึ่งครับ
มีใครยิงอีกกันนอกจากนั้น
ก็เจมยิงกันครับ
กรณีดังกล่าวทำให้เกิดวลีใหม่ในประเทศไทยโตเกินวัยหัวใจอาชญากรเรียกร้องคดีที่โหดเหี้ยมจากมือเยาวชนควรรับโทษเท่ากับผู้ใหญ่ อย่างเช่นบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเป็นต้มโผเรียกร้องกี่ศพแล้วกี่ศพเล่ากฎหมายไทยทำไมไม่แก้ ทั้งยังมีการให้ลงดาบอย่างแรงข่มขืนเท่ากับประหาร สิบเก้า ตุลาคมศาลเด็กและเยาวชนจังหวัดพัทลุงตัดสินจำคุก ยี่สิบห้า ปี สามสิบหก เดือนแบบไม่รอลงอาญาจบชีวิตวัยรุ่นเข้าสู่ลูกกรงแห่งทัณฑสถาน คดีเกี่ยวกับเด็กอีกคดีที่สะเทือนใจคนทั้งประเทศไม่ได้มีแต่เพียงเท่านี้ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่หนองตรุษจังหวัดตรังแม่เด็กวัยแปดขวบได้เข้าแจ้งความว่าลูกสาวถูกคนร้ายให้กินน้ำใบกระท่อมก่อนลงมือข่มขืนจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต และมีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นฝีมือของเพื่อนบ้านใจโหดเป็นคนลงมือตำรวจมีการลงพื้นที่เพื่อสืบเสาะหาว่าใครเป็นคนลงมือ และพ่อของเด็กหญิงวัยแปดขวบเป็นคนพาไปชี้จุดและด้วยความรวดเร็วในการทำงานผ่านไปเพียงหนึ่งวันเท่านั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวนายสรันรัตน์สู้สั้นหรือเฟิร์สอายุ ยี่สิบ ปี ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุแต่เฟิร์สกลับให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ทำกลางวงแถลง
ส่วนว่าสองสามวันนี้เอากีตาร์ไปซ่อมให้แกซ่อมให้แล้วก็ไปแก้ไปเอาแก้ไปดูสองสามวัน แล้วกลับแค่นั้นครับผม
สุดท้ายคดีพลิกเมื่อหลักฐานชี้ชัดเฟิร์สเป็นผู้บริสุทธิ์แต่คนที่ข่มขืนครั้งนี้เป็นพ่อแท้ๆที่เป็นคนลงมือกระทำ สี่สิบสอง วันกับการอยู่ในเรือนจำและ หนึ่งพันแปด ชั่วโมงที่นายรัชตะสู้สั้นผู้เป็นพ่อต่อสู้ให้ลูกได้รับอิสรภาพ สุดท้ายคดีพลิกแบบนี้การเยียวยาหรือแม้แต่คำขอโทษจากตำรวจก็ไม่มีสักคำ
พ่อในการสู้คดี
เอ่อจริงๆผมก็มีทนายประจำคดีของผมด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็
และด้วยความเครียดเรื่องเงินที่ต้องจ้างทนายมาสู้คดีและปัญหาเรื่องสุขภาพทำให้วันที่ สี่ พฤศจิกายนครอบครัวสู้สั้นต้องเสียคุณพ่อรัชตะไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ อีกหนึ่งคดีที่ตอกย้ำความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมบ่ายวันที่ สาม สิงหาคมตำรวจสน.บางซื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นโรงแรมพบศพสาวพาณิชย์อายุ สิบเก้า ปีนอนเสียชีวิตสภาพเพิ่งถูกรุมโทรม ในวันเดียวกันตำรวจควบคุมตัวสี่อาชญากรวัยละอ่อนอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นคนลงมือแต่สุดท้ายทั้งหมดปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวนและบอกว่าสาว สิบเก้า สมยอมเองแต่ท้ายที่สุดแล้วคดีนี้ก็คลายปมด้วยกล้องวงจรปิดที่จับภาพสี่โจพาเด็ก สิบเก้า เข้าห้องพักที่โรงแรมร่วมกันป้ายยาปลุกเซ็กซึ่งสอดคล้องกับผลชันสูตรที่พบยาดังกล่าวอยู่ใต้ลิ้นของผู้ตายหลักฐานที่ดิ้นไม่หลุดทำให้สี่อาชญากรรมถูกตั้งข้อหาร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราหญิงอื่นถึงแก่ความตายในลักษณะโทรมหญิงทำให้ทั้งหมดต้องนอนค้างอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ สุดท้ายคำติดปากคนไทยที่ว่าขอให้คดีนี้เป็นคดีสุดท้ายก็ยังคงใช้กันเรื่อยๆคงต้องมองย้อนกลับไปว่ามันผิดที่กระบวนการยุติธรรมหรือผิดที่จิตใจของคนในสังคม ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีรายงาน
และนั่นแหละครับคืออันดับสอง
ใครสักข่าวนะคะ
คือเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็คือตอนเมื่อคืนนี้หลังรายการเราจบถูกไหมฮะ
ค่ะ
มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงบริเวณซอยสุคนธสวัสดิ์เนี่ยนะครับยี่สิบเจ็ดแถวลาดพร้าวนะครับ เหตุการณ์นี้ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังนี้ก็แล้วกันว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.โคกครามเขาได้รับแจ้งเนี่ยนะครับว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิตคุณจิตดีครับ
ค่ะ
แล้วทันทีที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะฮะก็พบศพคุณวศินทร์เหลืองแจ่มวัย ยี่สิบหก ปีถูกแทงด้วยอาวุธมีดที่สำคัญน้องคนนี้คุณผู้ชมครับเพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธหรือว่ามสวเหตุการณ์ที่น่าตกใจเนี่ยคือหลังจากเมื่อคืนนี้ตอนสี่ทุ่มเศษๆเนี่ยนะครับที่เกิดเรื่องตอนนั้นคุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาพยายามไปไล่กล้องวงจรปิดแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็ยังเหมือนกับว่าเอ๊ะก็ตั้งประเด็นว่ามันคืออะไรเพราะดูเหมือนกับว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเห็นบอกว่าตอนนั้นมีกระแสข่าวว่าน้องเนี่ยเข้าไปซื้อของถูกไหมฮะแล้วก็มีกระแสข่าวว่ารถเนี่ยน้องเนี่ยหายไปแต่ถึงที่สุดแล้วจากการตรวจสอบรถน้องไม่ได้หายไป
ค่ะ
คุณผู้ชมครับอยากให้ดูภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยนะฮะเพราะภาพที่คุณผู้ชมเห็นต่อไปนี้นี่แหละฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะฮะทางด้านของคุณวศินก็คือผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมเห็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมฮะนี่คือคนร้ายนะฮะมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้นี้และที่ต่อสู้กันมุมจอเนี่ยนั่นคือคุณวศินถูกคนร้ายเนี่ยนะฮะใช้อาวุธมีดแทงนี่ฮะ
ค่ะ
เปิดภาพไปเลยฮะทีมงาน คือที่เกิดขึ้นเห็นไหมฮะคุณวศินคือเสื้อขาวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้คนที่เหมือนกับใส่เสื้อลายๆเนี่ยทางซ้ายมือคุณผู้ชมฮะและนี่คือภาพที่มันวิ่งไปแล้ว คุณวศินนอนจมกองเลือดอยู่เราเซ็นเซอร์ภาพนะฮะเพราะภาพมันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ เพลย์ภาพอีกครั้งหนึ่งอันเนี้ยอ้าวแล้วขยับภาพมาอีกทีนึงฮะทีมงานตอนที่หยุดภาพ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะฮะอ่ะให้เพลย์ภาพไปเลย ประเด็นก็คือมอเตอร์ไซค์คือคนร้ายสองคนแล้วคุณวศินเนี่ยมาซื้อของแล้วก็ถูกจ้วงแทง ประเด็นก็คือหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะนี่คือสภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นี่ เห็นไหมฮะ คือเจ้าตัวเนี่ยเหมือนหนีแล้วถ้าดูคนร้ายเห็นไหมฮะสองคนมีคนนึงวิ่งกลับไปที่มอเตอร์ไซค์เอาค้างภาพนี้ฮะทีมงาน ไอ้คนเสื้อลายนี่คือคนร้ายมันเหมือนกับมันถอดเสื้อด้วยถูกไหมฮะแล้วมันก็จ้วงแทงน้อง
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมฮะยังเปิดเผยอีกมุมหนึ่งอ่ะขอดูอีกภาพหนึ่งฮะกล้องวงจรปิดนะครับ นี่คือมุมที่ทางด้านคุณวศินข้ามถนนมานะฮะจากการซื้อของ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะฮะว่ามันจะมีมอเตอร์ไซค์ของคนร้าย สรุปเลยเนี่ยคือมันจะมาเอาโทรศัพท์มือถือ iPhone ที่คุณวศินกำลังโทรศัพท์คุยอยู่ คุณผู้ชมดูมุมดีๆนะฮะ
ค่ะ
นี่คือมุมกล้องมุมไกลและเดี๋ยวมันจะมีอีกมุมหนึ่งซึ่งใกล้เลยจะเห็นชัดเจนมากเห็นไหมฮะตอนนี้ นี่ฮะน้องวศินอยู่ริมจอนะฮะและคนร้ายโจรมันมาแล้วนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์มา เห็นไหมฮะเหมือนกับเรียกเขาคุณจิตดีแล้วมันกระชากมือถือเขาอย่างนี้ฮะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแหละฮะคือทางด้านคุณวศินก็สู้
ค่ะ
แล้วโหย คือมันใช้มีดแทงเลยถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพภาพนี้จะชัดสุดขออนุญาตที่ให้ดูภาพนี้นะฮะเพราะเอาละมุมที่มันแทงเนี่ยคงไม่ต้องเห็นชัดมาก
ค่ะ
แต่ประเด็นคือตำรวจอยากให้สังคมดูภาพนี้เพราะจะได้ให้ข้อมูลตำรวจ เห็นใช่ไหมฮะกระตุกโทรศัพท์เลย แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงเหมือนคุณวศินแกยื้อโทรศัพท์แกแล้วมันก็จ้วงแทงเลยเนี่ยฮะแล้วก็หลุดเฟรมออกไปแล้วก็เห็นเป็นเงา เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมฮะหลังจากเกิดเรื่องขึ้นแล้วล่าสุดคุณพ่อของเขานะฮะดรเจษฎาเหลืองแจ่มเป็นอาจารย์วิทยากรพิเศษเนี่ยนะครับเดินทางมารับศพลูกของตัวเอง
อาจารย์ ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกเลยเนี่ยนะฮะว่าทางด้านของคุณวศินที่ถูกทำร้ายจนกระทั่งเสียชีวิตเป็นบุตรคนเล็กนะฮะแล้วที่สำคัญเป็นเด็กดีไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับใคร ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือการนำศพของคุณวศินเนี่ยนะครับไปบำเพ็ญกุศลนะครับที่ศาลาเงินยวงนะฮะที่วัดกลางคลองสามตำบลคลองสามจังหวัดปทุมธานี เห็นบอกว่าทางด้านของคุณวศินเองเนี่ยนะครับความฝันเนี่ยอยากจะเป็นนักบินหลังจากจบมสวประสานมิตรมาแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็มีการไปทำอาชีพใช่ไหมคุณจิตดี
เตรียมที่จะสอบเข้านะคะเกี่ยวกับการบินเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
อืม ถูกต้องเห็นบอกว่าไปเป็นพนักงานขนถ่ายสัมภาระนะฮะ
ค่ะ
ของบริษัทแห่งหนึ่งแล้วก็หวังที่จะมีการเขาเรียกอะไรนะฮะไปเป็นนักบินในอนาคต
เป็นนักบิน ค่ะ
ดรเจษฎาเนี่ยเล่าให้เราฟังด้วยเนี่ยนะครับว่า ในงานศพเนี่ยนะฮะบอกว่าก่อนที่ลูกจะโดนแทงเนี่ยคุณผู้ชมครับยังคุยหยอกล้อกับลูกผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วก็ที่สำคัญไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ารถที่ลูกขับไปเนี่ยหายขอยืนยันว่าไม่หายนะครับเพียงแต่ว่ามือถือก็คือ iPhone ถูกชิงเอาไป
ค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทางด้านคุณพ่อบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็คือว่า อยากต้องการให้ทางเจ้าที่ตำรวจนั้นช่วยดำเนินคดีแล้วก็จับกุมคนร้ายที่สำคัญเนี่ยก่อนที่ลูกจะมาถูกแทงตายเนี่ยนะครับลูกยังเป็นคนที่คอยช่วยเหลือสังคมเข้าวัดพระธรรมกายเป็นอาสาสมัครการถ่ายภาพนิ่งตั้งแต่ตอนสิบเอ็ดขวบเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็มีข้อความเนี่ยนะคะทางไลน์ที่คุณพ่อบอกว่าได้คุยในช่วงสุดท้าย
กำหนดสวดพระอภิธรรมเนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้าง
การสวดพระอภิธรรมนะคะตอนช่วงเวลา สิบนาฬิกาค่ะในวันที่ สิบสอง มกราคมนะคะ และจะมีการฌาปนกิจในวันที่ สิบสอง มกราคม การสวดนั้นจะสวด เจ็ด วัน เจ็ด คืนค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง
นี่แหละครับ
สิบสอง
คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าตอนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจสามารถจับกุมคนร้ายได้แล้วนะฮะและขณะนี้อยู่ที่โรงพักก็คือสน.โคกครามนะฮะสน.โคกครามก็เอาไปว่าเดี๋ยวยังไงจะได้ติดตามก็ติดตามข่าวเช้าได้เลยนะฮะเดี๋ยวผู้สื่อข่าวเราก็จะไปอยู่ที่สน.โคกครามเพิ่งจับได้เมื่อครู่นี้เองนะฮะสำหรับเหตุการณ์นี้คือวันนี้เนี่ยทางด้านของทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวเราไปที่สน.โคกครามเมื่อตอนหัวค่ำแต่คนร้ายเพิ่งจับได้เมื่อกี้นะฮะตำรวจสน.โคกครามบอกว่าคนร้ายเนี่ยคุณผู้ชมครับมาถ้าดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคือสองคน
ค่ะ ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบเข้ามาชะลอเหมือนจะถามทางขอภาพกล้องวงจรปิดไอ้อันที่ชะลอถามทางหน่อยฮะที่ตัวชัดที่สุดทีมงานฮะนี่แหละเนี่ยเนี่ยเอาภาพผมลงฮะ
อืม เหมือนน้องเขาเงยหน้าขึ้นมาด้วยนะอืม
ถูกต้องเหมือนชะลอถามทางหลังจากนั้นชิงโทรศัพท์ ไอโฟน หก เห็นไหมฮะ ของน้องไปแต่น้องเนี่ยขัดขืนครับคนร้ายก็เลยหยิบมีดที่ซ่อนอยู่ในลำตัวเนี่ยจ้วงแทงอย่างไม่ยั้ง ตำรวจยังบอกด้วยเนี่ยนะครับว่าจากการดูบาดแผลเนี่ยอาวุธมีดเนี่ยแทงเข้าที่ซี่โครงด้านซ้ายไหปลาร้าและที่สำคัญมันมีจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ตอนสู้กันอีกมุมหนึ่งของกล้องวงจรปิด น้องเนี่ยถูกมีดปาดเข้าที่คอด้วยนะครับตอนที่ตำรวจเดินทางไปถึงเนี่ยทางด้านน้องเองเนี่ยก็ยังมีชีพจรเต้นอ่อนๆทางตำรวจพยายามจะปั๊มหัวใจกู้ภัยพยายามจะปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตของน้องเอาไว้ได้ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ได้มีโอกาสไปพูดคุยด้วยนะครับกับคนที่เห็นเหตุการณ์ในจุดเกิดเหตุครับเห็นบอกว่าคนเห็นเหตุการณ์เล่าให้เราฟังว่าตอนประมาณสี่ทุ่มเศษๆได้ยินเสียงวัยรุ่นเนี่ยนะฮะเหมือนกับทะเลาะกันคุยกันตอนนั้นก็ไม่ได้เอะใจฮะก็คิดว่าพวกวัยรุ่นเขาแซวกันแต่หันมาอีกทีเนี่ยเหมือนกับคนกำลังทำร้ายร่างกายกันตัวเองก็ตกใจโดยคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกเลยนะครับว่าพอหันกลับไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็เห็นคนคนหนึ่งคือเลือดโชกทั้งกายนั่นก็คือคุณวสินทร์นั่นเองลองฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์หน่อยฮะ
ว่าเออเป็นกลุ่มชายวัยรุ่นนี่แหละแต่คือว่าที่แรกเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาเล่นกันอ่าแล้วคือจนกระทั่งหมวกกันน็อกหล่นได้ยินเสียงหมวกกันน็อกหล่นปุ๊บแล้วก็คือมีเสียงเอะอะโวยวายค่อนข้างดังดังขึ้นแล้ว จนกระทั่งผู้เสียน่าจะเป็นเสียงของผู้เสียชีวิตที่ว่าตะโกนออกมาว่าปล่อยกูอ่าบอกว่าปล่อยกูปุ๊บแล้วผมก็ออกมา แล้วแต่ว่าตะโกนช่วงนั้นคือตะโกนออกไปแล้วว่าเฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ แล้วช่วงวิ่งออกมาวิ่งออกมาปุ๊บ เห็นคนร้ายเนี่ยตอนนั้นอ่ะคือคนเจ็บเนี่ย ล้มลงไปแล้วเห็น บาดแผลตรงช่องท้องค่อนข้างลึกแล้วก็เลือดออกค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ เข้าไปปุ๊บก็คือพยายามเรียกเขาพยายามเรียกเขาก่อนปุ๊บ แต่คือว่า เหมือนเขาหายใจไม่ออกอ่าเราก็ ใช้เป็นคือว่าใช้เป็นการประคองประคองคอเขาขึ้นมาเพื่อให้เขาหายใจแต่คือที่ว่าผมเห็นเนี่ยก็คือว่าเป็นแผลที่ช่องที่ใต้ลำคอ เป็นแผล โดนมีดนะครับ
นี่แหละครับนี่คือคนเห็นเหตุการณ์นะฮะเพราะจากกล้องวงจรปิดเนี่ยที่วันนี้เราต้องเซ็นเซอร์เพราะว่ามันโหดเหี้ยมมากนี่คือจุดที่คุณวศินโดนแทงแล้วก็ตอนสู้กันเนี่ยมีดเนี่ยมันปาดเข้าที่คอด้วย โหดเหี้ยมมากล่าสุดนะฮะกำลังจับคนร้ายอยู่ที่โรงพักนะฮะก็แจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพราะตำรวจวันนี้เองก็ขอศาลอนุมัติหมายจับ
ค่ะ ค่ะ
จากกล้องวงจรปิดนะครับและนี่ก็คือร่องรอยที่ยังเหลืออยู่ในจุดเกิดเหตุนะฮะที่ผู้สื่อข่าวเราเดินทางไปตรวจสอบ
ค่ะก็จบลงแล้วนะคะก็ขอขอบคุณรายการทุบโต๊ะข่าวนะคะจากช่องอมรินทร์เป็นอย่างยิ่งนะคะที่ คุณครูได้นำมาเป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอนนะคะข่าวที่นักเรียน ได้ศึกษาไปเมื่อสักครู่นะคะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาอาชญากรรมในสังคมไทยของเราใช่ไหมคะ อ่ะปัญหาอาชญากรรมคืออะไรอาชญากรรมนะคะก็คือการกระทำความผิดของบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งขัดต่อกฎหมายอันได้บัญญัติไว้เป็นข้อห้ามนะคะผู้ประกอบอาชญากรรมซึ่งกระทำโดยเจตนาละเมิดกฎหมายอาญาหรือมีเจตนาละเว้นไม่กระทำในสิ่งที่กฎหมายบังคับไว้โดยไม่มีข้อแก้ตัวที่สมเหตุสมผลก็จะต้องได้รับโทษนะคะปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะมีหลายปัญหาด้วยการยกตัวอย่างเช่นปัญหาที่นักเรียนดูไปเมื่อสักครู่นะการทำร้ายร่างกายการปล้นทรัพย์นะคะลักทรัพย์การล่วงละเมิดทางเพศหรือการฆาตกรรมนะคะก็เป็นการกระทำที่ส่งผลกระทบนะคะต่อความเป็นอยู่ของคนในสังคมไทยนั่นเองนะคะปัญหาอาชญากรรมถือเป็นปัญหาสังคมที่สำคัญมากเลยค่ะซึ่งเราต้องช่วยกันในการเร่งแก้ไขให้ลดน้อยลงนะคะเพราะเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อความสงบและความมั่นคงของประเทศค่ะ ถ้าปัญหาอาชญากรรมภายในประเทศลดน้อยลงนะคะก็ส่งผลให้คนสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขประเทศชาติก็จะมีความเจริญก้าวหน้าค่ะอ่าดังนั้นเราจะมีวิธีในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมเนี่ยก็ต้อง อ่าให้เป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคมนะคะต้องช่วยกันสอดส่องและให้ความสนใจต่อปัญหา ซึ่งทีนี้สำหรับการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับอาชญากรรมเนี่ยเรามาดูสาเหตุกันว่าเกิดจากอะไรนะคะเริ่มแรกเลยก็คือด้านเศรษฐกิจค่ะ ก็คือเช่นความยากจนเศรษฐกิจตกต่ำความเหลื่อมล้ำทางฐานะและเศรษฐกิจแล้วก็ค่าครองชีพสูงนั่นเองนะคะอันที่สองค่ะสาเหตุด้านครอบครัวและสังคมนะคะคือการอบรมสั่งสอนของพ่อแม่ในทางที่ผิดการถูกเพื่อนชักจูงให้กระทำผิดหรือการแพร่ระบาดของสารเสพติดในพื้นที่นั่นเองนะคะแล้วก็ด้านชีวภาพด้านจิตวิทยาค่ะเช่นเป็นความบกพร่องทางสมองความผิดปกติของต่อมไร้ท่อที่มีฮอร์โมนเอนโดรเจน แอนโดรเจนมากเกินไปนะคะก็ทำให้มีพฤติกรรมก้าวร้าวแล้วก็มีอาการทางจิตได้นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูผลกระทบของปัญหาอาชญากรรม อ่าส่งผลอะไรบ้างนะคะเริ่มแรกเลยก็คือคนในสังคมเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะปัญหาอาชญากรรมได้สร้างความหวาดหวั่นแล้วก็สะเทือนขวัญนะคะก็ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มจะมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะในยุคที่สังคมต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจในตอนนี้นะก็ส่งผลให้ประชาชนเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะคะ อ่าประเทศชาติไม่มั่นคงนะคะปัญหาอาชญากรรมเนี่ยมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมและความมั่นคงของชาตินะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ขัดขวางความเจริญของสังคมค่ะเพราะว่าเราต้องเสียงบประมาณในการไปปราบปรามปัญหาพวกนี้เนาะอ่าอันที่สามค่ะผลกระทบต่อกระบวนการกฎหมายค่ะที่ต้องอาศัยงบประมาณแล้วก็บุคลากรในการแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าประเทศเนี่ยมีการก่ออาชญากรรมในระดับสูงก็ส่งผลให้กระบวนการทางกฎหมายเนี่ยต้องทำงานอย่างหนักนั่นเองทีนี้เรามาดูแนวทางแก้ไขกันบ้างว่าเราจะสามารถแก้ไขปัญหาอาชญากรรมได้อย่างไรบ้างนะคะเริ่มแรกเลยก็คือส่งเสริมให้ประชาชนมีงานทำแล้วก็มีการจัดระเบียบสังคมค่ะ ก็คือมีระบบควบคุมการนำกฎระเบียบเข้ามาบังคับใช้กับพฤติกรรมของคนในสังคมนะคะแล้วก็เสริมสร้างการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ให้เพื่อให้เกิดความสามัคคีแล้วก็ให้คนรักสังคมที่ตัวเองอาศัยอยู่นั่นเองนะคะ แนวทางที่สองค่ะการสนับสนุนทางสังคมค่ะให้สมาชิกในสังคมเรียนรู้บรรทัดฐานและปฏิบัติตนอย่างถูกต้องรู้ว่าพฤติกรรมใดดีและเหมาะสมผ่านกระบวนการขัดเกลาทางสังคมค่ะโดยครอบครัวโรงเรียนสื่อมวลชน ก็จะเป็นผู้ที่มีบทบาทในการสนับสนุนให้กำลังใจแล้วก็ฟื้นฟูความสมานฉันท์ในสังคมนั่นเองนะคะรัฐก็ต้องกำหนดนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเพื่อให้ทุกคนอยู่ดีกินดีแล้วก็กระจายการพัฒนาไปสู่คนทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกันนั่นเองค่ะอันที่สามก็คือการลดช่องโอกาสของการเกิดอาชญากรรมค่ะเช่นการเพิ่มแสงสว่างแล้วก็ตัดต้นไม้ที่รกนะคะบริเวณทางเข้าหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนนะคะแล้วก็จัดเวรยามดูแลชุมชนมีตำรวจออกตรวจตราบริเวณที่มักเกิดอาชญากรรมนะคะแล้วก็ติดตั้งสัญญาณเตือนภัยหรือกล้องวงจรปิดในที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็เราก็ต้องรู้จักป้องกันตนเองเพื่อตัดช่องโอกาสในการเกิดอาชญากรรมยกตัวอย่างเช่นเรียนศิลปะป้องกันตัวหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในที่เปลี่ยวในเวลากลางคืนนะคะหรือหลีกเลี่ยงการสวมใส่ของมีค่าติดตัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขแล้วก็ไม่คบเพื่อนที่ไม่ดีค่ะ อันที่สี่นะคะก็คือการดูแลผู้ป่วยจิตเวชไม่ให้ออกไปก่ออาชญากรรมค่ะโดยส่งเสริมสถานโดยการส่งเสริมสถานบำบัดรักษาทั้งของรัฐแล้วก็เอกชนนะคะให้มีบทบาทในการดูแลดูแลรักษาผู้ป่วยทางร่างกายและจิตใจอย่างใกล้ชิดค่ะไม่ให้ออกไปก่ออาชญากรรมจนเกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นนะคะแล้วในปัจจุบันนี้นะนักเรียนอาชญากรรมด้านคอมพิวเตอร์แล้วก็อ่า ก็มีเยอะนะคะอ่ะโลกปัจจุบันนะคะเป็นยุคไอทีที่เทคโนโลยีสารสนเทศมีบทบาทต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์อย่างมากนะคะในขณะเดียวกันก็เป็นช่องทางในการแสวงหาผลประโยชน์ของเหล่ามิจฉาชีพอย่างผิดกฎหมายนะคะก็เกิดอาชญากรรมรูปแบบใหม่เรียกว่าอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ค่ะเช่นการข้อมูลขโมยข้อมูลในอินเทอร์เน็ตการใช้คอมพิวเตอร์เผยแพร่ภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวลามกอนาจารการฟอกเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งแนวทางในการป้องกันก็คือเราก็ต้องป้องกันข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะแล้วก็ป้องกันการเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะ คุยกับเพื่อนหน่อยครูออยครูออย รบกวนหน่อยค่ะพอดีอัดวิดีโออยู่แป๊บนึง
ค่ะ
อ่ะนะคะ
ว่าไงคะ
แล้วก็ป้องกันการเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ
พี่แนนอัดคลิปอยู่ค่ะ
ใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวไป
ชื่อ username แล้วก็ password ค่ะ แล้วก็ใช้ smart card นะคะ ในการควบคุมการใช้งาน หรือกุญแจเพื่อป้องกันการใช้คอมพิวเตอร์โดยไม่รับอนุญาตนะคะ แล้วก็ส่งสำรวจข้อมูลไว้ด้วยนะคะ โดยไม่เก็บข้อมูลไว้ที่เดียว แล้วก็ตั้งค่าโปรแกรมค้นหา แล้วก็กำจัดไวรัสคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ปัญหาสังคมอีกอันนึงนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันค่ะ การทุจริตคอร์รัปชันหรือการฉ้อราษฎร์บังหลวงนะคะ เป็นการเบียดบังเอาผลประโยชน์ของราษฎร หรือประชาชนไปใช้โดยมิชอบนะคะ หรือการโกงประชาชนด้วยวิธีการที่คดโกงไม่สุจริต ไม่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์กฎหมายคุณธรรมจริยธรรมนะคะ แล้วก็นำผลประโยชน์จากราชการเนี่ยไปใช้ส่วนตนหรือเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์นะคะ การทุจริตคอร์รัปชันนะคะ ครอบคลุมไปถึงการใช้เวลาราชการไปทำงานส่วนตน เช่นไปดูภาพยนตร์ไปซื้อของ รวมทั้งเอาของราชการไปใช้ส่วนตน เช่นการรับสินบนการซื้อของในงานราชการสูงกว่าราคาปกติเพื่อรับเงินส่วนต่างจากผู้ขาย การรับอามิสสินจ้างตลอดจนการเลือกที่รักมักที่ชังอันเป็นการลิดรอนความเป็นธรรมแล้วก็ความถูกต้องทางกฎหมายค่ะ สาเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ ก็อันดับแรกเลยก็คือค่านิยมของสังคมค่ะ คนส่วนหนึ่งนะคะ ยึดถือเงินตำแหน่งวัตถุและผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ โดยไม่สนใจว่าทรัพย์สินเงินทองนั้นจะมาได้มาด้วยวิธีการใดนะคะ ก็กลายเป็นค่านิยมก่อให้เกิดการทุจริตในหมู่ราชการขึ้น นั่นเอง ซึ่งบางคนเนี่ยก็ใช้ตำแหน่งในการทุจริตหรือสร้างฐานะและอิทธิพลของตนเองนั่นเองนะคะ อันที่สองคือความบีบคั้นทางเศรษฐกิจค่ะ บุคคลบางคนต้องทุจริตเพราะว่ามีความจำเป็นเพราะถูกภาวะเศรษฐกิจของครอบครัวบีบคั้นนั่นเองนะคะ เช่นมีรายได้ไม่พอรายจ่าย เป็นผลมาจากการมีลูกมาก มีบุตรมากนั่นเองนะคะ การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือใช้เพื่อรักษาการเจ็บป่วยนะคะ เมื่อมีการทำทุจริตครั้งแรกเนี่ยก็ย่อมก่อให้เกิดความเคยชิน แล้วก็ทำเป็นครั้งต่อๆไปนั่นเองนะคะ อันที่สามค่ะ ระบบราชการค่ะ มีการทำงานที่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็ให้อำนาจแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐมากนะคะ ก็เป็นการเปิดโอกาสให้ข้าราชการบางคนที่ขาดจิตสำนึกและคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยใช้เป็นช่องทางในการแสวงหาผลประโยชน์โดยทางมิชอบนั่นเอง ซึ่งในบางกรณีนะคะ นอกจากผู้บังคับบัญชาละเว้นและไม่สนใจในการป้องกันการคอร์รัปชันแล้ว ผู้บังคับผู้ใต้บังคับบัญชาก็ยังปล่อยให้ผู้ ผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ก็ยังทำการทุจริตต่อไปโดยผู้บังคับบัญชาก็ไม่ได้สนใจอะไรต่างๆพวกนี้นั่นเอง อันที่สี่ค่ะก็คือขาดการลงโทษที่เด็ดขาดค่ะ แม้ว่าในกฎระเบียบจะมีการกำหนดบทลงโทษที่รุนแรงนะคะ แต่ในทางปฏิบัตินั้นกลับไม่มีการลงโทษผู้ที่กระทำผิดอย่างจริงจังค่ะ ก็ทำให้มีการทุจริตคอร์รัปชันปรากฏอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ อันที่ห้าค่ะ คือความยินยอมจากประชาชนบางกลุ่มค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นักธุรกิจพ่อค้าที่ต้องการความสะดวกในการติดต่องานราชการ หรือบางคนกระทำผิดแต่ไม่ต้องรับโทษมักจะให้เงินแล้วก็สิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้สามารถเอื้ออำนวยผลประโยชน์บางอย่างให้กับตนตามที่ต้องการได้ก็ก่อปัญเกิดเกิดปัญหาการติดสินบนตามมาค่ะอ่าทีนี้เรามาดูผลกระทบของการทุจริตคอร์รัปชันนะคะมีผลกระทบอะไรบ้างอันดับแรกเลยก็คือเกิดผลเสียต่อรัฐค่ะก็คือทำให้เกิดระบบสมยอมแล้วก็หลอกลวงนะคะซึ่งทำให้รัฐต้องเสียเงินซื้อสินค้าในราคาสูงกว่าความเป็นจริงนะคะแล้วก็รัฐไม่มีโอกาสได้เลือกสินค้าที่มีคุณภาพเหมาะสมเพราะเกิดการผูกขาดการขายให้แก่ราชการนะคะเป็นบ่อนทำลายความมั่นคงแล้วก็การพัฒนาประเทศค่ะ อันที่สองนะคะผลเสียต่อระบบราชการค่ะการเล่นพรรคเล่นพวกตามระบบอุปถัมภ์นะคะการรักษาผลประโยชน์ของกลุ่มตนก็ทำให้คนดีมีความสามารถไม่มีโอกาสเข้ารับราชการนะคะนอกจากนี้ก็ยังส่งผลให้ข้าราชการที่ดีที่มุ่งมั่นในการทำงานหมดกำลังใจในการทำงานด้วยนั่นเองนะคะ อ่าผลเสียต่อประชาชนค่ะเมื่องบประมาณถูกทุจริตไปบางส่วนก็ทำให้การสร้างสาธารณูปโภคประโภคต่างๆเนี่ยไม่มีมาตรฐานนะคะเพราะต้องใช้ต้นทุนต่ำต่ำในการผลิตนะคะประชาชนได้รับผลจากการพัฒนาไม่เต็มที่เกิดความเสื่อมศรัทธาต่อหน่วยงานราชการนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูแนวทางในการแก้ไขปัญหากันค่ะเราจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรอันดับแรกเลยสร้างค่านิยมและปลูกจิตสำนึกในการปฏิบัติตนของเยาวชนค่ะให้อยู่บนพื้นฐานความซื่อสัตย์มีความละอายต่อการกระทำใดๆที่นำไปสู่การทุจริตค่ะแล้วก็ไม่ยอมรับพฤติกรรมการทุจริตในระบบราชการแล้วก็สร้างจิตสำนึกและความตระหนักให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทำงานไปด้วยความสุจริตนั่นเองค่ะอันที่สองคือใช้มาตรการในการลงโทษค่ะโดยต้องมีมาตรการเพื่อป้องกันการทุจริตอย่างรัดกุมและก็มีบทลงโทษต่อผู้กระทำผิดอย่างรุนแรงนอกจากนี้ก็มีมาตรการต่างๆที่วางไว้ว่า มาตรการต่างๆเนี่ยที่เราวางไว้เราต้องนำไปใช้ปฏิบัติจริงนะคะโดยไม่เลือกปฏิบัตินั่นเองนะคะอันที่สามคือการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องของสื่อมวลชนค่ะสื่อมวลชนนะคะต้องนำเสนอข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตอย่างตรงไปตรงมามีความเป็นกลางนะคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับทราบ อ่าแล้วก็มีวิจารณญาณต่อไปนะคะอ่ะอันที่สี่ค่ะมีการปรับเปลี่ยนการดำรงตำแหน่งข้าราชการค่ะควรมีการหมุนเวียนเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ ข้าราชการในตำแหน่งที่มีอำนาจในการตัดสินใจงดการใช้จ่ายเงินงบประมาณนะคะมีการกระจายอำนาจแล้วก็แสดงทรัพย์สินส่วนตัวทั้งก่อนและหลังการดำรงตำแหน่งนั่นเองค่ะอันที่ห้าค่ะการปรับเงินเดือนค่าตอบแทนและสวัสดิการให้เหมาะสมค่ะจากสภาพเศรษฐกิจที่มีค่าค่าครองชีพสูงขึ้นนะคะภาครัฐควรมีนโยบายหรือมาตรมาตรการต่างๆที่จะช่วยเสริมรายได้ แล้วก็ส่งเสริมสวัสดิการต่างๆให้ข้าราชการและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเองค่ะแล้วก็อันที่หกค่ะการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนค่ะคือประชาชนเนี่ยต้องร่วมการสอดส่องพฤติกรรมการกระทำทุจริตในรูปแบบต่างๆและแจ้งแก่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะคะเพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบและลงโทษผู้กระทำผิด ต่อไปค่ะ ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับเรื่องของปัญหาสังคมนะคะ อีกสองปัญหาที่คุณครูจะได้มาเล่าให้นักเรียนฟังวันนี้นะคะอ่ะขอนักเรียนตอบคำถามของครูค่ะ อ่าข้อแรกนะคะ นักเรียนมีส่วนร่วมอย่างไรในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมค่ะ นักเรียนจะมีส่วนร่วมอย่างไรในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมค่ะ อันที่สองค่ะ นักเรียนจะมีส่วนร่วมอย่างไรในการแก้ไขปัญหาการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงค่ะ นักเรียนจะมีส่วนร่วมอย่างไรในการแก้ปัญหาการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงค่ะ ตอบคำถามของครูในเฟซกลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียน แล้วก็เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ